สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา เอ่ออธิบายเกี่ยวกับเรื่องการจัดรูปแบบเอกสาร หรือ พวกตำรา รายงาน หรืองานวิจัยต่างๆเนี่ยนะครับ <coughs> โดยเป็นระบบ อัตโนมัติ ที่ใช้ Microsoft Word นะครับในการทำงาน <coughs> นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ขออนุญาตแนะนำนิดหน่อยก่อนว่าเรื่องนี้มันมี มันมีความเหมาะสมมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นและประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็คือ ไองานจัดรูปแบบเอกสารเนี่ย ถ้าเหมาะสมมากๆเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเอกสารทางวิชาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตำราเอกสารประกอบการสอน หรือรายงาน นะ หรืองานวิจัย นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว เราจะมีปัญหากันมันเป็นเหมือนงานธุรการนะครับ ที่นักวิชาการหลายท่านก็อาจจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ แต่จริงๆแล้วพอใช้รูปแบบอัตโนมัตินี่คือมัน มันสามารถที่จะทำได้โดยที่ ไม่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกพวกทางนักวิชาการทั้งหลายแหล่ก็คือพอเราทำแล้วเนี่ยนะครับ เอกสารของเราเนี่ย format มันจะไม่ค่อยคงที่นะครับ หัวข้อหลักหัวข้อรองบางทีก็กำหนดขนาดอักษรแล้วมันก็ มันก็ลืมนะครับสิบแปดบ้างสิบหกบ้างยี่สิบบ้างแล้วมันก็จะมั่วจะลืมไม่รู้เว้นย่อหน้ายังไง format เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกอันนึงเนี่ยนะครับก็คือพอตอนที่ไปทำสารบัญเนี่ย ก็จะวุ่นวายมาก เพราะว่าเดี๋ยวหน้าเปลี่ยนบ้าง เดี๋ยวพิมพ์ผิดบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็ส่งผลให้เราสิ้นเปลืองทั้งเวลาแล้วก็ สิ้นเปลืองงบประมาณ สิ้นเปลืองสมองมากๆนะครับ ดังนั้นถ้าเราทำตรงนี้เนี่ยนะประโยชน์ที่คิดว่าจะได้ก็คืองานเราเนี่ยจะเป็นระเบียบเลย นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยเป๊ะมาก นะครับ แล้วก็ จากปัญหาที่เราเสียเวลาเวลาอะไรไปประมาณนี้นะครับ ถ้าทำโดยระบบนี้ก็จะประหยัดเลยมันจะง่ายมากนะครับ และสุดท้ายก็จะได้มาตรฐานนะครับ ไม่ว่าเราจะไปตีพิมพ์ที่ไหน ถ้าเขากำหนดตัวเกณฑ์ตัวหลักการอะไรรูปแบบอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับ แค่เรามาเซตระบบ ใน ในตอนที่เราทำโดยใช้ระบบมาตรฐานระบบอัตโนมัติตรงนี้ มันก็จะตอบ ตอบโจทย์ตรงนั้นทั้งหมดได้เลย นะฮะแล้วก็นี่คือในภาพรวมก่อนนะครับ ทีนี้ เนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยนะครับ ผมได้แบ่ง ได้แบ่งออกเป็น สี่สี่เรื่องด้วยกัน คงจะทำคลิปทีละเรื่อง นะครับ ก็คือเรื่องของการเตรียมก่อนว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพูดในในส่วนนี้ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือไปไปกำหนดฟอร์มมันเลยครับ กำหนดในระบบเลยในใน Word เลยว่าให้ช่วยจัดหน้าตาของชั้นเอกสารชั้นให้เป็นแบบนี้นะ นะครับ จากนั้นอันนี้ถือเป็นหัวใจนะตรงตรงเรื่องกำหนดรูปแบบเนี่ยนะครับ ส่วนทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คืออันนี้ใช้เพื่อตอนที่เราทำสารบัญนะครับ ก็คือไปกำหนดเลขหน้า ใส่เลขหน้าเข้าไป เพราะฉะนั้นวิธีการใส่เลขหน้าใส่อย่างไร นะฮะ สุดท้ายก็จะไปแนะนำเกี่ยวกับการทำสารบัญแบบอัตโนมัติไปเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์อยู่ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องราวที่เราทำทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่างานเราจะ หนามากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับ ให้ทำอยู่ในแค่หนึ่งไฟล์เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องแยกเป็นบทละไฟล์อะไรแบบนี้นะครับหนึ่งเล่ม หนึ่งเล่มเลยตั้งแต่หน้าปกยันปกหน้ายันปกหลังเนี่ย ขอให้ทำในหนึ่งไฟล์ นะครับ ทำในหนึ่งไฟล์จบเลยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูในขั้นตอนการเตรียมก่อนนะครับ ว่าถ้าจะทำเรื่องนี้เราต้องเตรียมอะไรบ้าง นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เปิดไปที่หน้า Word ของเรา นะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องของที่เราต้องไปเซตหน้า นะครับ เซตหน้ากระดาษอะไรพวกนี้เรียบร้อยก่อน นะครับ ผมจะเริ่มอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองทำเนื้อหาไม้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะลองทำให้ดูว่าหนึ่งตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นวิวมุมมองพวกนี้ทำกันยังไง นะครับ เอาละครับผมสมมุติว่าเนี่ยผมมีเอกสารอยู่อันหนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับ พื้นๆไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลย ก็คือมีแต่ว่าเนี่ยเป็นเป็น งานอะไรก็ไม่รู้แหละพิมพ์มาปกติอยู่แบบเนี้ย ทีนี้เดี๋ยวลองมาจัดกันดูครับ ตอนนี้สภาพหน้าตาก็จะเป็นเหมือนกับที่เราพิมพ์ทั่วๆไป ไม่ได้กำหนดแบบไม่ได้กำหนดกรอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาจากพื้นๆ โดยภาพรวมทั้งหมดก่อน ทีนี้เราลองมาทำอันแรกครับ อันแรกจะให้ตั้งหน้าวิว หน้ามุมมอง นะครับ ซึ่งจะไปทำสองอย่างนะครับ ก็คือไปไปสร้างไม้บรรทัด ไปกำหนดไม้บรรทัดขึ้นมาก่อน แล้วก็ไปกำหนดหน้าต่าง มุมมอง นี้ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอ่ออีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะตั้งค่าตรงนี้ให้เป็นเป็นหน่วยวัดของของไม้บรรทัดนี่ให้เป็นนิ้วนะฮะ เพราะว่าหลายเท่าที่สังเกตหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาจะกำหนดว่าเอ่อเคาะเข้าไปกี่นิ้ว ย่อหน้าเข้าไปกี่นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งให้เป็นนิ้วเนี่ยจะ รู้สึกจะตอบ คำถามกับกับตัวเอกสารมากกว่า เอาละสองอันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าผมจะกำหนดไม้บรรทัดกับหน้าต่างมุมมองไว้ตรงไหนนะฮะ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ เราไปตรงที่ วิว ตรงที่วิวหรือมุมมองเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นให้ไปคลิกตรง ตรงไม้บรรทัดหรือ ruler ตรงเนี้ยครับ มันก็จะโชว์ไม้บรรทัดตรงนี้ขึ้นมานะฮะ อ่าไม่มีเนาะคลิกเข้ามามันก็จะมี มีไม้บรรทัด แต่ทีเนี้ยไม้ไม้บรรทัดที่แถบบรรทัดตรงเนี้ยนะครับ มันจะหน่วยเป็น หน่วยเป็นเซนติเมตรอยู่นะ เราต้องปรับตรงนี้ให้เป็นนิ้ว นะครับ เอ่อ กับอีกอันหนึ่งนะไหนๆมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ไป ไปติ๊กตรงหน้าต่างมุมมองตรงนี้นะครับ Navigation Navigation เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้า หน้านำทาง มาหน้าต่างนำทางตรงนี้ให้เราว่า ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นหัวข้อต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับสองอันนะครับ ไม้บรรทัดแล้วก็บานหน้าต่างนำทาง โอเคโจหน้านี้ไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ขั้นต่อไปครับตรงนี้มันยังเป็นเซนติเมตรอยู่ใช่ไหมฮะเมื่อกี้ผมบอกว่าตรงนี้ต้องตั้งหน่วยให้มันเป็นนิ้ว นะฮะตั้งหน่วยให้เป็นนิ้วอ่าเราตั้งหน่วยเป็นนิ้วอย่างไร เอ่อให้เราไปที่ตรง เอาเราไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ ไปเซตตรงไปที่ more ไปที่ more option ครับ ไปเลือก option นะฮะ เลือก option ขึ้นมา แล้วมันก็จะมีตรง display อ่ะโทษที ตรง advanced ครับ ตรง advanced แล้วก็ เลื่อนลงไปเรื่อยๆครับ ให้เจอคำว่า เซนติเมตรที่อ่านี่ครับ ตรงหน้า display เนี่ยนะครับ แล้วมันจะมีคำว่าโชว์หน่วยวัดเป็นอะไรนะครับ ค่อยเลือกมาเป็นนิ้ว นะเลือกเป็นนิ้ว นะตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้นะครับ ปั๊บ แล้วก็เป็นนิ้ว แค่นี้นะครับคลิกโอเค จะเห็นว่าตอนนี้ ไม้บรรทัดจะกำหนดมาเป็นนิ้วแล้วครับ เป็นนิ้วนะฮะหนึ่งหน้ากระดาษหกนิ้วกว่า ก็เรียบร้อย นะครับ จบเรียบร้อยในการ ตั้งค่าหน้ามุมมองก่อน นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เอกสารของเราอยู่ในหน้าที่เป็นรูปนิ้ว แล้วก็มีหน้าต่างนำทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ ไปในส่วนของการตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะ ก็คือให้เรา ไปตั้งขอบกระดาษต่างๆก่อน ซึ่งถ้าเป็นงานเป็นงานนำเสนอ งานเล่มทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ที่มี ที่เป็นผมขอสาธิตในที่เป็นเล่มเล่มที่พิมพ์หน้าเดียวนะ ไม่ได้พิมพ์หน้าหลังนะครับ ซึ่งบอกพิมพ์หน้าเดียวเนี่ยมันก็ต้องเว้นฝั่งซ้ายไว้เนี่ยนิ้วครึ่ง ฝั่งซ้ายไว้นิ้วครึ่งไว้เพื่อเย็บมุมไว้เพื่อเย็บสัน แล้วก็ข้างบนเนี่ยค่อยให้ให้ ให้ลดลงมานิ้วครึ่ง ให้มีขอบกว้างนิ้วครึ่งไว้เพื่อ ไว้เพื่อเขียนใส่เลขหน้านะครับ ใช่ครับอันซ้ายกับบนน่ะนิ้วครึ่ง นะฮะซ้ายกับบนนิ้วครึ่ง ส่วนด้านล่างกับด้านขวาเนี่ยหนึ่งนิ้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกันนะครับ ไปตั้งตรงไหนเอ่ย ก็ไปที่ เอ่อไปที่ layout อ่าที่ layout นะครับ มันก็จะมี มันก็จะมีเนี่ยฮะ margin เนี่ยกรอบขอบหน้ากระดาษเนี่ย ซึ่งเขาก็กำหนดมาบ้างแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ตรงที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็มากำหนดใหม่ก็ได้โดยของเราเอง ข้างบนเมื่อกี้บอกว่าใส่ไปเป็นนิ้วครึ่งนะฮะ คลิกเลือกเข้าไปเลยครับนิ้วครึ่ง นะฮะ ข้างบนนิ้วครึ่ง ข้างซ้ายนิ้วครึ่ง นะครับ ส่วนข้างล่างหนึ่งนิ้ว ข้างขวาหนึ่งนิ้วก็กำหนดไว้แบบนั้นแล้ว นะครับ เป็นแนวตั้ง โอเค หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เราก็คลิกโอเคไปฮะ โอเคแล้วครับ ตอนนี้ถ้าเราดูตามขอบในนี้ของเราก็จะจะเห็นขอบเว้นเข้ามานิ้วครึ่งแบบเนี้ยและนี่ข้างหลังก็หนึ่ง หนึ่งนิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งนิ้วกับนิ้วครึ่ง นะฮะ ก็เรียบร้อย ตั้งค่าหน้ากระดาษเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ไปเราก็ไปดึง ไปเปิดเนื้อหามา หรือพิมพ์เนื้อหาเข้าไปก็สุดแล้วแต่แต่ในครั้งนี้เนี่ยผมลองผมลองเซตเนื้อหามาให้ประมาณนี้อยู่แล้วครับ เนี่ยก็เตรียมเนื้อหาไว้ให้ประมาณนี้แล้ว <coughs> เพื่อไปเพื่อไปใช้เป็นการทดลอง จากนั้นครับ สำคัญอีกตัวหนึ่งนะ นะครับ ก็คือการกดตัวพาย นะครับ นิดหนึ่งตอนที่ตั้งค่าหน้ากระดาษและกำหนดตัวไป สังเกตนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงการตั้งค่าหน้าหลังเนี่ยนะครับ ตั้งค่าหน้าหลังเนี่ย เอ่อไอ้ขีดบนเนี่ยนะครับ สามเหลี่ยมข้างบนเนี่ยคือเลื่อนไปเลื่อนมามันคือการย่อหน้า เราจะย่อหน้าครึ่งนิ้ว ย่อหน้าหนึ่งนิ้วเนี่ยเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ อย่าไปใช้วิธี อย่าไปใช้วิธีเคาะแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าให้กดตัวพายไว้อันหนึ่ง ตัวพายคือตัวนี้นะครับ คือถ้าเราไม่กดพายเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยว่าเบื้องหลังของมันทำอะไรอยู่บ้าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราใส่ตัวพายเข้าไปเนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีตัวพายปรากฏขึ้นมา มีจุดมีอะไรต่างๆ ปรากฏขึ้นมา มันจะได้รู้ครับว่าเวลาเรา enter ลงไปแบบเนี้ย enter ลงไปแบบเนี้ย มันจะเกิดตัวพายขึ้นมานะครับ จะได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำ นะฮะ อ่ะ กลับมาตรงนี้หน่อยครับ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมตัวบนเนี่ยนะครับ เป็นการ เซตย่อหน้า นะครับ ส่วนในสามเหลี่ยมตัวล่างเนี่ยนะครับ เป็นการเซตเรื่องขึ้นบรรทัดใหม่ พอย่อหน้าแล้วไปขึ้นบรรทัดใหม่ตรงไหนก็เลื่อนเอาตรงเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเลื่อนทั้งสองอันเลยก็ได้ครับ ที่สี่เหลี่ยมข้างล่างเนี่ย ถ้าเลื่อนก็จะไปทั้งไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นของเราเลือกเลือกอีกทีแล้วกันเนาะว่าจะเลื่อนเราจะจะทำตัวไหน ส่วนมากก็ย่อหน้าแหละครับที่ใช้บ่อย อย่างเช่นเนี้ยย่อหน้าก็ไปครึ่งนิ้วอ่านะก็ย่อหน้าไปแบบเนี้ยครึ่งนิ้วก็จบแล้ว นะครับ ส่วนตัวหลังนี่ก็คือกั้นหลัง กั้นหลังว่าจะตรงไหนนะครับ โดยปกติมันจะเซตมาให้อยู่แบบนี้ ก็เซตให้อยู่ในระบบแบบนี้ก่อน นะฮะอยู่ในระบบแบบนี้ก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยก็ไอ้อยู่ในเอกสารหน้าปกติแบบนี้ไปก่อน อันนี้คือขั้นตอนการ ขั้นตอนการเตรียมครับ แค่นี้ครับ เตรียมเอกสารไว้แค่นี้ก่อน ยังไม่ต้องทำอะไร ก็โอเคครับ เดี๋ยวจะไปเจอกันตอนที่ กำหนดรูปแบบครับ ใน ใน อี พี สอง ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ